สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเสน่ห์ใดในตัวคุณที่ทำให้เขาหลงใหล คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ ไม่แน่ใจ อาจจะอ่านแบบรวดเร็วแป๊บเดียวจบ อ่ะ ดูกัน เสน่ห์ของคุณ ที่ทำให้เขาหลงใหล เดี๋ยวนะ <laughs> นี่เหรอที่ทำให้เขาหลงใหล ผู้อ่านว่าคนคนนี้อ่ะ คลั่งรัก น่าจะเป็นคนคลั่งรัก ไม่ได้ว่าคุณคลั่งรักเขานะ หมายถึงเขาอ่ะคลั่งรักคุณ มันดูแบบ อะไรก็ดีไปหมดเลยอ่ะ แบบว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ในสายตาเขาคือ มันน่ารัก มันดีไปหมด มันดูดี มันน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย แบบ <sighs> นี่มันคนคลั่งรักนี่นะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่ทำให้เขาหลงใหล คือไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะนิสัยเสียยังไง <laughs> จะเอาแต่ใจตัวเองแค่ไหน จะใจร้อนวู่วามแค่ไหน เขาก็ยังมองว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่เลิศเลอ perfect สวยหล่อ น่ารัก น่าเอ็นดู ดูดี น่าทนุถนอม คุณดูแบบเพียบพร้อมสำหรับเขา นะ สำหรับเขาเนี่ยเขามองแบบคุณ perfect มาก คุณเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณแบบ เพียบพร้อม แบบของคุณน่ะ มีเสน่ห์นะ ทรงคุณค่า ทั้งที่ คุณเนี่ย เป็นคนใจร้อน ใจร้อนแล้วแบบเวลาแบบ โมโหเวลาหงุดหงิดคือแบบ วีนนะ คุณวีนอยู่นะ <laughs> วีนแตก แต่เขามองว่าน่ารัก ถึงได้บอกไงว่าคนคนนี้คลั่งรัก เวลาที่คุณแบบ งองแง เอาแต่ใจร้องไห้ เซนซิทีฟ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าน่ารัก <laughs> โอ๊ย สรุปคือ ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ดีไปหมด เนี่ยมันเป็นไพ่ข้อเสียนะที่เปิดมาเนี่ยมันดูเป็นข้อเสียอยู่นะ แต่เขาก็มองว่าเป็นข้อดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาหลงใหลไง แบบสมมุติคุณเวลาคุณโมโหคุณหงุดหงิดคุณบ่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าน่ารักจังน่าเอ็นดู ยิ้ม <laughs> หรือว่าบางทีแบบเวลาคุณงอแงเอาแต่ใจคุณน้อยอกน้อยใจคุณหึง คุณงอนเขาก็ยิ่งแบบ โอ้ยน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยน่าหยิกน่าหยอกน่าเอ็นดูอยากทำให้ร้องไห้เวลาเห็นร้องไห้แล้วแบบ ตาแดงๆจมูกแดงๆน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ย แม้แต่เวลาที่คุณแบบ จู้จี้จุกจิกกับเขาถามนู่นถามนี่ เป็นเจ้าหนูจำไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าน่ารัก เขาก็หลง ผู้อ่านว่านะอันนี้เป็นอาการของคนแบบ นอกจากคลั่งรักแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบช่วงแรกรักด้วยน้ำต้มผักก็ว่าหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่น ทำอะไร ก็ดูน่ารักดูมีเสน่ห์ในสายตาเขาไปซะหมดต่อให้คุณจะแบบ เหวี่ยงวีนบ้านแตกฟ้าผ่ากลางกระบาลเขายังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังแบบ ชอบคุณเขาก็ยังรู้สึกหลงใหลก็ยังรู้สึกแบบเอ็นดูรักใคร่นะคะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ความ active ในตัวของคุณความกระตือรือร้นพลังงานในตัวของคุณอะมันดูแบบ คุณดูมีพลังงานล้นเหลือคุณดูเหมือนเด็กๆอะเด็กๆที่แบบมีความกระตือรือร้นมีความแบบ อยากได้ใคร่รู้อะไรแบบนี้ด้วยอะ หรือว่าเวลาที่คุณแบบสนใจอะไรคุณอยากทำอะไรแล้วคุณแบบ เต็มที่กับมันคุณแบบมีพลังงานที่จะทำคุณอยากทำคุณก็ทำคุณก็แบบไม่สนใจอะไรสัก แบบคือแบบไม่ได้แบบ รอบคอบอะไรนักแบบด้วยความ เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กที่พออยากทำก็ทำเลย ไม่ได้คิดเป็นระบบเป็นสเต็ปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มองว่าน่ารักนะเขามองว่าแบบ โอ๊ยเอ็นดูเหมือนเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เกินไปนะ เวอร์ <laughs> ก็ นั่นแหละแต่ว่า บางอย่างนะผู้อ่านมองว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกเริ่มหรือเปล่าถ้าแบบเพิ่งเริ่มรักอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานถ้านานไปเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันจะกลายเป็น ข้อเสียหรือเปล่า มันจะกลายเป็นจุดที่เขามองคุณว่าเป็นข้อเสียไหมตอนนี้เขายังมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของคุณอยู่ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาหลงใหล เป็นสิ่งที่ทำให้เขาชอบที่ทำให้เขาปลื้มคุณ นึกถึงแบบละครไทยอะแบบนางเอกแบบแก่นแก้วแสนซนอะไรอย่างเงี้ยแบบวินวีนเหวี่ยงเหวี่ยงเวลาเจอหน้าพระเอกแล้วก็แบบ หน้าอย่างนั้นหน้าอย่างนี้แบบชี้หน้าด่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 าแต่พระเอกก็รักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นึกออกปะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ งอแงเอาแต่ใจเหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนเป็นคุณหนูแบบวีนแตก แต่พระเอกก็รัก อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะนะคะ ก็ แค่จะเตือนไว้เฉยๆว่าอะตอนเนี้ยโอเคไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าในอนาคตก็อาจจะลดเรื่องความเหวี่ยงวีนลงมาสักนิดนึงนะคะหรือว่าลดความแบบขี้งอแงเซนซิทีฟลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะดีนะ เพราะว่าในอนาคต มันก็ไม่แน่นอนนะว่าเขาจะยังมองเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลอยู่หรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะยังไงเขายังรักยังหลงคุณอยู่ โอเคก็ จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ